เลยครับ เลย
เอ้ย
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
กับสวยกับสวย
แล้วเจ้าถิ่นมาแล้ว
มาแล้ว
รุดมาแล้วพี่รุดมาแล้วเปิดปั๊บเปิดปั๊บ
เดี๋ยว
โอ้พี่เหมือนไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เออพี่ขี่ให้มันเหมือนมีอารมณ์บ้างดิ
ทางเรียบเลยอ่ะ อะไรเนี่ย
<laughs> ปล่อยติดไป อ๋อเขาก็แทกขึ้นเลยไม่ติด ของเราแม่งแงกเลย
ไม่เราต้องชูให้หน้าลอยขึ้นสูงพี่
แม็กคันนู้นหน่อย
ของผมชุดก็ไม่ลอยพี่
นี่ไงมันติดตรงนี้ไงเอาเหรอมาอะไรนี้
เลย
เชื่อไหมเมื่อกี้ในขี่มาในจำไม่ได้เลย จำได้เลย คือแบบเขาไม่เห็นทางก็เปิดอย่างเดียว
เอาแล้ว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 ครับ เปิดแรงเลยเนาะเปิดแรงทีเดียวเลยเปิดลอยเลยเออ เออ เอาเฮ้ยเฮ้ยทำไรอ่ะ <laughs> คุณนุกูลครับทำอะไรครับ
พงไอ้พงไอ้พงไอ้พงไปแล้ว
ไปแล้ว
ลงมาดึงหน่อย
ไม่พี่ปล่อยเขาเลยปล่อยเขาเลย ปล่อยเขาไปปล่อยเขา
ลงไปเทคใหม่เลย
นั่งใหม่ไหมนั่งตรงไป
ปล่อยเขา
มาด้วยกันด้วย
ปล่อยเขาพี่ต้องปล่อยเขาเนินสุดท้ายแล้ว
หน้าไปหน้าไปนะ
ถ้าเทคตรงนี้มันจะหงาย
ใช่เนินสุดท้ายแล้วต้องเล่นหน่อย
เดี๋ยว อ้าว
ถอยหลังนิดนึงพี่
เจ๊ลายนี้เลยนะลายนี้เปิดขึ้นเลย เทค มันใครน้ำมันรั่ววะ
น้ำมันอะไรวะ
น้ำมันรถตู้ กลิ่นน้ำมันหึ่งเลย คิดว่าไม่ได้ใช่
เจ็บปีไอ้เหี้ยพอเราจะถ่ายคลิปเดินคล่องเลยไอ้เว้ย
หาที่ว่างไม่ได้ เอ้าคันเร่งคันเกียร์ติดอ้าว
เหยียบเลยพี่เอ๋ เหยียบแม่งไปเลย
ไม่ได้ดิ
เอาของพี่เท้างอเลยไม่ใช่เกียร์นะเท้า
ทำไมหาที่ว่างไม่ได้
ทั้งก้อนเลยนะเนี่ยมันกระแทกนี่ไงเนี่ยปั้ง
ใส่ว่างไหมใส่หนึ่งมาเลยเกียร์ว่างไม่ใช้ที่เนี่ย
เท้าไม่งอมันจะพักได้ปั๊บใช่ป่ะ
เดี๋ยวนี่มันไอ้นี่ก่อน
ทั้งตัวเยอะเลยไง
ว่างพักตัดเลย
อุ้ยทางนี้แม่งโหดว่ะ
ไม่ต้องกลัว
มันทางเนี้ย ทางนี้แม่งโหดอ่ะ
เปิดเลย เปิดพวดอย่าไปจุกนะเปิดพวดเลย
เปิดเลย เอา
นานบอกว่ายังไม่หยุด
ลงไหมเริ่มไหม
หงายระวัง
เอาไหม
ขึ้นเลย
ระวังหงายพี่
เอาขยับมาตรงนี้เดี๋ยวเทคขึ้นใหม่
เข้ามานี่นะเข้านี่นะ
อ่ะเทคขึ้นใหม่
พี่เอต้องขยับตัวมาข้างหน้าอย่างนั้นเดี๋ยวหงายตีลังกากลับหลัง
เอานะผมยกแล้วพี่
พี่ต้องค่อนตัวมาหน้าถอยไปตั้งหลักใหม่ ถอยไปตั้งหลักใหม่แล้วค่อน